<coughs> การปล่อยให้ขออภัยค่ะ <coughs> การปล่อยให้ ปัญหา <coughs> การปล่อยให้ปัญหานะคะมันเจือจางไปตาม <coughs> มีปัญหาเรื่องเสียงสละ <coughs> การปล่อยให้ปัญหานะมันเจือจางไปตาม ใช้ระยะเวลาให้มันคลี่คลายเนี่ย บางครั้งบางเรื่องนะคะทำได้แต่บางเรื่องเรื่องใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในการที่คุณกับเขาไม่ได้พูดคุยไม่ได้สื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้ปัญหานั้นยังอยู่อยู่แล้วนะคะ ต่อให้คุณเงียบกันไปสัก5 เดือน6 เดือนนะเป็นแฟนกันเป็นอะไร หรือว่าเป็นสามีภรรยากัน มันไม่ได้ทำให้ปัญหานั้นหายไปนะคะ ปัญหานั้นจะถูกทับถม ให้มันรุนแรง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการปล่อยให้ปัญหามันยังอยู่ที่เดิม โดยที่คุณไม่เคลียร์เนี่ย มันก็จะเหมือน หยากไย่ที่มันแบบสุมกันอยู่ตามกาลเวลา แล้วคราวนี้พอจะมาทำความสะอาดมันอีกทีหนึ่งเนี่ย คือมันเยอะมากนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกเฮ้อแบบพอเวลาผ่านไปทางที่มันจะแบบ สลายหายตัวไปปัญหามันก็เหมือนหยากไย่อะคือมันก็จะ ทับมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ ทบทบทบไปเรื่อยๆ แล้วมันทำให้แบบมันเป็นแบบขยายอาณาเขตไปกว้างขึ้นนะคะ ประมาณอย่างนั้นแหละนะคะ ถ้าคุณเข้าใจก็จะเข้าใจสิ่งที่หมอพูดนะคะว่า ไม่มีอะไรที่มันจะ มันได้เป็นบางเรื่องบางอย่างเท่านั้นเองที่ความเงียบแบบว่า สมมุติเราทะเลาะกับ ขัดแย้งกับใครแล้วเราเดินออกมาจากวง ความขัดแย้งนั้นนะปล่อยให้ความเงียบมัน เขาเรียกอะไรนะ มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะของ ญี่ปุ่นหรือของเกาหลีไม่รู้ นะคะ แล้วก็แปลออกมาแล้วนะ เป็นหนังสือแปลแล้ว มัน มีคนหนึ่งคนไปช่วยเหลืออีกคนหนึ่งแล้วกับ พอเขาถูกขอความช่วยเหลือด้วยเขาก็ยินดีเขาก็เต็มใจช่วยแต่ว่า พอเขาช่วยไปแล้วเนี่ยไอ้คนที่มาไหว้วานให้เขาช่วยเนี่ยกลับบอกว่าเขาทำไม่ดี นะคะเขาก็เลยมีความรู้สึกน้อยใจแล้วก็ ติดอยู่กับคำพูดของคนคนนั้น แล้วคนนั้นก็ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้อะไรนะคะ แล้ว เขาก็มาพูดมาคำหนึ่งว่า คนที่ไหว้วานก็บอกว่า เออ รู้งี้เขาทำเองดีกว่า หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วมันทำให้เสียความรู้สึกกันไป อันนี้ยกตัวอย่างได้ว่า แต่เขาก็ ถอนตัวออกมาใช่ไหม คนที่ เหมือนกับว่าอ่ะดึงงานกลับไปทำใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ความรู้สึกณช่วงโมเมนต์นั้นต่างคนทั้งใน A ใน B เนี่ยก็เสียไปละนะคะ ในช่วงเวลาที่มันมีช่องว่างตรงนั้น แล้วก็มันมีคำพูดอะไรบางอย่าง นะคะ มันก็ทำให้แบบว่ากินใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วคราวนี้ก็กลับปล่อยให้ เวลาเนี่ยเป็นช่องว่างไปอีกนะคะ มันก็ยิ่งทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปัญหานั้นมันยังอยู่ ปัญหาในการที่ไม่พูดกันเคลียร์ๆนะ คนที่ว่าแบบเออถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็อาจจะพูด โดยลืมไปว่าเออเพื่อนเขาก็อุตส่าห์เข้าไปช่วย ยื่นมือเข้าไปช่วย มันอาจจะไม่ได้ดังใจคุณ100%แต่เจตนาเขาคือหวังดีเขาเข้าไปช่วยคุณ เพื่อแบ่งเบา งานคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าคนที่มาขอไหว้วานนี่เขาอาจจะทำไม่ทันอยากได้ ด่วน แต่บังเอิญว่ากรณีเคสนี้มันเป็นแบบว่าเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะสนิทกันมาก่อน แต่ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยดันเป็นหัวหน้าและตัวเขาเนี่ยเป็น ลูกน้องนะคะ แต่จริงๆแล้วสายสัมพันธ์คือเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าได้มา เพราะฉะนั้นเวลาการ ถ้าคิดในโมเมนต์ของการเป็นลูกน้องอ่ะเขาก็ต้องรับสภาพไปใช่ไหมใน A ก็ต้องรับใน B ก็ต้องรับสภาพไป ว่าเราอยู่ในฐานะลูกน้องงานผิดก็ต้องมาแก้แก้แก้ใช่ไหมคะแต่ถ้าคิดว่าเป็นสายสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนมิตรภาพอย่างเงี้ยเออ คุณก็เขาอาจจะใน A ใน B ก็อาจจะเสียความรู้สึกกับใน A ไปอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะ เหมือนเขากำลัง